เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ข้าพเจ้า นางศรีสรร ศรีดา จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากสถาบันราชภัฏสุรินทร์ วิชาเอกสถิติประยุกต์ จบการศึกษาระดับปริญญาโท วิชาเอกการบริหารการศึกษา จากวิทยาลัยนครราชสีมา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการโรงเรียนบ้านคาละแมะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 อายุราชการ 10 ปี ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ในรายวิชาคณิตศาสตร์ วิชาภาษาไทย วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วิชาประวัติศาสตร์ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนบ้านคาละแมะเป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสในกลุ่มเครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการศีขรภูมิ 3 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 ปัจจุบันโรงเรียนบ้านคาละแมะมีนักเรียนทั้งหมด 164 คน บุคลากรในโรงเรียนประกอบด้วยครูและบุคลากรรวม 17 คน ผู้บริหารสถานศึกษา 1 คน รวม 18 คน โรงเรียนบ้านคาละแมะตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลคาละแมะ อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ โดยข้าพเจ้าได้ขอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ซึ่งได้ปฏิบัติตนตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยริเริ่มพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของนักเรียน ซึ่งข้าพเจ้าขอเสนอสภาพปัญหา ที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ โดยได้ดำเนินงานตามขั้นตอนสามารถสรุปได้ดังนี้ค่ะ จากการวิเคราะห์สภาพปัญหาร่วมกับคณะครูในโรงเรียนบ้านคาละแมะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในการสอนวิชาคณิตศาสตร์พบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ยังขาดความรู้ ความเข้าใจ ในการบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 ที่มีการทด ซึ่งนักเรียนมีการวางเลขไม่ตรงหลัก ใส่ตัวทดไม่ถูกหลัก ผลลัพธ์ไม่ถูกต้อง เมื่อทำไม่ถูก นักเรียนก็ไม่อยากเรียน หรือไม่อยากทำแบบฝึกหัด ไม่สนใจที่จะเรียน แนวทางในการแก้ไขปัญหา ข้าพเจ้าจึงได้ริเริ่มพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เรื่องการบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 ที่มีการทด ด้วยการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างกระตือรือร้นในกระบวนการจัดการเรียนรู้ ผ่านการลงมือปฏิบัติ การคิดวิเคราะห์ การตั้งคำถาม การอภิปราย และสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง แทนการรับฟังอย่างเดียว โดยใช้การจัดการเรียนรู้ 5E โดยใช้แบบฝึกทักษะและกระดานแม่เหล็กหรรษาที่ข้าพเจ้าสร้างขึ้นมาเพื่อพัฒนาการบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 ที่มีการทดของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ขั้นการจัดกระบวนการเรียนการสอนขั้นที่ 1 ขั้นนำเข้าสู่บทเรียนข้าพเจ้ากระตุ้นความสนใจด้วยการพานักเรียนร้องเพลงตั้งอกตั้งใจพร้อมท่าประกอบและเพลงแก้วกะลาขันโอ่งพร้อมท่าประกอบเพื่อเป็นการฝึกสมาธิเตรียมความพร้อมก่อนเรียนและทบทวนเนื้อหาการเรียนของชั่วโมงที่ผ่านมา ขั้นกิจกรรมการเรียนรู้และขั้นสอนข้าพเจ้าได้ให้นักเรียนชมวิดีโอการบวกเลขมีตัวทดของชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 และอธิบายเพิ่มเติมโดยการสร้างโจทย์ปัญหาการบวก 2 จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 และมีการทดโดยใช้กระดานแม่เหล็กหรรษาพร้อมยกตัวอย่างการตั้งคำถามเช่นการบวกเลขในแนวตั้งต้องตั้งเลขให้ตรงกันหรือไม่ การบวกต้องเริ่มจากการบวกในหลักใดก่อน ถ้าหลักหน่วยมีผลบวกได้จำนวนที่มีเลข2หลักต้องทำอย่างไร หรือถ้าหลัก10บวกกันแล้วได้จำนวนที่มี2หลักต้องทำอย่างไร ขั้นที่ 3 ขั้นฝึกฝนนักเรียนให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหรือใบงานเพื่อฝึกทักษะสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งทำกิจกรรมกลุ่มกระดานแม่เหล็กหรรษา โดยครูได้แจกกระดานแม่เหล็กหรรษา กลุ่มละ1ชุด พร้อมกับสุ่มหยิบโจทย์ปัญหาการบวกโจทย์แมวเหมียวการบวก แล้วให้นักเรียนแสดงการบวกแก้โจทย์ปัญหาการบวกลงในกระดานแม่เหล็กหรรษาพร้อมทั้งเขียนผลลัพธ์ลงใน แบบฝึกโดเรมอนที่เราให้ทำให้เด็กนะคะมีการระบายสี หลังจากนั้นให้นักเรียนทุกคนออกมานำเสนอ แต่ละกลุ่มนะคะและผู้เรียนหลังจากแนะนำเสนอเสร็จแล้วให้ผู้เรียนทำแบบฝึกทักษะ ขั้นการนำไปใช้ครูได้ส่งเสริมนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในสถานศึกษาใหม่ๆหรือใช้ในชีวิตประจำวันด้วยการตั้งโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการบวกในชีวิตประจำวันเพื่อให้นักเรียนเชื่อมโยงกับเรื่องที่เรียนรู้และตระหนักว่าการบวกมีความสำคัญอย่างไรในชีวิตประจำวันขั้นสรุปผล ครูและนักเรียนร่วมกันสรุปผลองค์ความรู้ที่ได้จากการเรียนเรื่องการบวก จำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 มีการทดจะเห็นได้ว่าสิ่งที่นักเรียนควรระวังให้มากที่สุดก็คือ 1. การบวกจะต้องวางเลขให้ตรงหลักถ้าวางเลขไม่ตรงหลักจะทำให้ผลลัพธ์ไม่ถูกต้อง 2. การบวกเลขต้องใส่ตัวทดให้ถูกหลักซึ่งถ้านักเรียนลืมหรือทดผิดตำแหน่งผลลัพธ์ที่ได้ก็จะไม่ถูกต้อง ผลลัพธ์ที่เกิดกับผู้เรียนด้านความรู้จากการตรวจแบบฝึกทักษะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 แสดงการบวกเลข 2 จำนวนที่มีผล บวกไม่เกิน 1,000 ที่มีตัวทดได้จำนวน 12 คนคิดเป็นร้อยละ 100 ทักษะด้านกระบวนการจากการตรวจสอบแบบฝึกทักษะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 หาผลบวกของจำนวน 2 จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 ที่มีการทดได้จำนวน 12 คนคิดเป็นร้อยละ 100 และจากการประเมินกิจกรรมกลุ่มกระดานแม่เหล็กหรรษา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 หาผลบวกของจำนวน 2 จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 ที่มีการทดได้จำนวน 4 กลุ่ม คิดเป็นร้อยละ 100 ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จากการสังเกตพฤติกรรมการเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ พบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ที่ใฝ่เรียนรู้จำนวน 12 คนคิดเป็นร้อยละ 100 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ที่มุ่งมั่นในการทำงานจำนวน 12 คน คิดเป็นร้อยละ 100 สรุปนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ อยู่ในระดับดีจำนวน 12 คนคิดเป็นร้อยละ 100 ข้าพเจ้านางศรีสรร ศรีดา ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ